อามิพุทธังสวัมังคัจจามิธรรมังตะละนังภัจจามิธรรมังสวัมังคัจจามิตังตังตะละนังภัจจามิสัมพังสลัมมังคัจจามิปุติยมปีอามิปุติยมปีสัมพังสลัมมังคัจจาม Yami putangkara nangkat kami. Yami putangkara kami. Yami lama kara nangkat สกขาปั <ersch> <S <S Come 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 ังสมาธิามิาเมสุเมชฌาลาเวรัมณนีสิกขาปัตตังตาทิยามิภามสุวิชชาเจริญปัมณาสิกขาปตังสมาธิานิตมานิปัญจาสิกขาปัตตานิเจริมัสุปฏิยานเตเละโภคะตัมกะ धरा मो ध उ อังตุเรวาสันติเกวาตะเกกาจังอภิสันตโสังฆะโหอัสะตะโตสะปะทะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะิมาิมาจตุปยาจตุปยา สับะรวาาีปฏิาหารอาภารกิจวาระทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าพะเจ้าทั้งหลายลำับต่อไปขอยังเชิญท่านสสวิทเมือเก้าสรท่านสมาชิกสภาองค์การมัจงหวนใจภูมิถอจตุปัจจครับ ลำดับตอบไฟขอเรียนยยเชิญคณะท่านสมาชิกสภาเทศบาลตะบงและลำดับตอไฟขอเรียนเชิญตัวแทนท่านกัลยาณานิตร์อาชวนภูเขียวครับเแล้วมันยัล็กต่ออนนมันรูอ้อ พระเวะาที่ตสินนางเปตานางูปกปเตที่จิตตสุตังกับปาจันโทปนารสุยะธามนีอาดาดูมาเทวัวาลาลาโย

thank